ท่านมาด้วยใจ มาด้วยความแสดงมาด้วยใจที่เต็มไปด้วยการแสดงความยินดีนะคะ กับแม่ครูทั้งสองท่านทั้งคุณครูมุกดาวดี รัตนประภา แล้วก็คุณครูสวัยแก้วบุตรดานะคะ ก็ขออนุญาต
ทางคณะโรงเรียนและคุณป้ามุกก็ได้เห็นความสำคัญจึงจัดกิจกรรมร่วมกันก็ตรงกับวันปีนี้ท่านเกษียณปี 65 30 กันยายนเราก็ได้จัดให้ท่าน ตาม <coughs> ที่เคยทราบมานะครับท่านเป็นบุคคลที่ เป็นครูที่เสียสละเพื่อลูกศิษย์ อุทิศตนเพื่อการศึกษานะครับ จนส่งผลให้ ลูกศิษย์ลูกหาท่านมากมายประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานหลายท่านนะครับผม แล้วก็ท่านที่สองนะครับคุณป้ามุกดาวดีรัตนประภานะครับอันนี้ก็คือปูชนียบุคคลนะครับ เป็นผู้มีจิตใจงดงามโอบอ้อมอารี นะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแม้แต่คณะครูผู้อยู่ ร่วมกันนะครับ จนทำให้ มีคนรัก ท่านมากมายนะครับผมครับ คือเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผม
ได้นะคะเรียนเชิญค่ะ
โทษนะครับ จ้าจ้า ขออนุญาต
ยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำลา เมื่อกันยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย จะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตน เดือนเดือนเกษียณเปลี่ยนแปลงชีวิต เลิกทุกข์เลิกตามเพียติด พร้อมปิดทุกปัญหา
นะคะ วันนี้มาด้วยความรักมาด้วยความเคารพมอบให้กับแม่ครูทั้งสองท่านค่ะ
ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณครูกนภัทร ราชสำเภานะคะ แต่ท่านผู้อำนวยการอภิสิทธิ์รัตนประภาได้มอบให้กับท่านคุณครูสวัยแก้วบุตรดาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญ ตัวแทนจากโรงเรียนโนนศิลาพิทยาคมค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สี นคร มา
Want to be sure it's mom because they look like a German.
คอยจังชันคอยจังชันผ่านเจ้า ให้ เขา ว่ามาเยอะควันอายมาเยอะควันอายว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ้ย เจ้าคุณว่า มายาเจ้าขวัญเอ่ย มายาขวัญเอ่ยว่ามายาเจ้าขวัญเอ่ย สู่ขวัญแล้วให้เจ้าคำคูณเพื่อลายฤดู ปีเดือนหัวเขา ให้เจ้าคอยอยู่สารหลายปี มีราศมีขอให้ได้เมือง ฝูงตู้คอยก็ให้อยู่เย็น ก็ให้อยู่เย็นว่ามายาขวัญเอ่ยมายาขวัญเอ่ยว่ามายาเจ้าขวัญเอ่ย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับฟ้อนบายศรีหลวงคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญฝ่ายสถานที่นะคะช่วยจัดเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ จะได้จัดเตรียมสถานที่ได้ เตรียมรอเลยนะคะ
เป็นตะได้บ่เนี่ยเป็นตะเหลือบ่ว่าข่อยนับเบิ่งแล้วบ่เหลือ
วันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้